ฮัลโหลก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมเช่นเคยนะครับตอนนี้เราก็อยู่ในเว็บของ Sexybetflix กันเหมือนเดิมนะผู้ชมนะเน้นครับ Sexybetflix พี จี ครับผมอ่าละครับวันนี้จัดนะครับ กิเลนอีกแล้วนะตัวแข็งของเกม พี จี เลยครับดูวันนี้จะเฮอีกหรือเปล่าโอเคผู้ชมนะก็ประมาณงบผม ยี่สิบ เค นะครับก็ไปดูกันเลยว่าจะเป็นยังไงผู้ชมไปเลยครับผมอ่าละครับผู้ชมนะก็คำเตือนกันเลยคลิปนี้ไม่แนะนำให้ทำตามนะครับรับชมสนุกและความบันเทิงใช้ยานการรับชมอีกแล้วการเล่นไม่ได้มีเสียผู้ชมนะ อ่าแล้วครับก็ก่อนที่จะไปเล่นก็ฝากช่องผมด้วยผู้ชมนะ ไอ้กวกสล็อต อ่าแล้วก็ไอ้กวก วี หนึ่ง นะผู้ชมนะก็ช่อง R Channel สาม บินไปแล้วผมเลยเปลี่ยนชื่อภาษาไทยกันเลยนะเหลือ R Channel R Channel เฉยๆอยู่ช่องเดียวช่วงนี้นะผู้ชมใครยังไม่กดติดตามกดด้วยผู้ชมนะ สิบ เค ผมนะเหมือนเดิมครับ พี จี อะเกมแข็งต้องล่าครับผม ซื้อ future นะครับ ดูดิว่า future ของไอ้กิเลนมันแข็งไหมมันแพงไหมผู้ชมโอ้ยมันแพงว่าเย็ดเป็ด ก็ การเล่นมีได้มีเสียนะผมไม่แนะนำให้ทำตามนะครับ ก็ดูเป็นวิทยาทานได้นะผู้ชมนะ สี่พันห้าร้อย เริ่มเลยมา เย็ดเป็ด มา เออคูณทีละสามว่ะ แต่ future ผมมันดิ พี่คูณทีละสามนะผู้ชมนะการหมุนแปดเองเหรอถึงไม่ไหลตายนะครับมาแล้วอ้าวบวกไปอย่างนี้ไม่ว่ากัน อย่างนี้ไม่ว่ากันสี่พันห้าร้อยมากิเลน เออผักสวนครัวมาละโอ้ยเก้าสิบหกเองเย็ดเป็ด คิวโอ้อดแดกอดแดก ไม่นะ เออวายช่วยสิบผู้ชม คูณสิบไป โอ้โหเหลืออีกห้าไหวไหมวะ เอ้ย เอาวายช่วยโอเคคิวผู้ชมเอาละพันสี่มาละ ไหวไหม โอ้โหสี่พันห้าอีกสามพันหาได้ไหมเนี่ยสาม free spin เนี่ย แต่มันคูณเยอะไม่กลัวละ ขอดอกเดียวผู้ชมคูณเยอะละ เงียบเงียบเงียบเอาคิวแล้ว ปัง ฮึบโอ้โหผู้ชมดูดิ ไอ้ไอ้ม่วงม่วงเนี่ย เออปังที่สุดท้ายแล้วนะเว้ย เออไอ้ม่วงม่วงมาแล้วเก้าพันเรียบร้อยผมเอาไว้อยู่ เรียบร้อยผม โอ้โหคุณผู้ชม free spin สุดท้าย กูนึกว่ากูตายเคเคเต็มแผง หมื่นสอง คิว สิบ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 เจสิบเจสิบเจ เออ จบ จบ บาน โอ้โหชมดอกสุดท้ายผมแตกมาสองสามหมื่น โอ้ยเย็ดแค่ ไอ้ตูด กิเลนทำผลอีกแล้วเป็นไงนะเกมแข็งไงหรอกมันแตกแตกหน้าดูผู้ชมนะ ก็ใช้วิทยาในการรับชมด้วย เอาแล้วก็ผู้ชมสูตรผมเลยครับเอากำไรซื้อกำไรนะ เจ็ดเป็ดสามพันพาลองของมา เอาละผู้ชมมาถ้าไหลอีกก็คือกำไรนะผู้ชมไม่ไหลก็กินไป เฮ้ โอ้ทีนี้คูณสองเองโอ้โห free spin สิบสามคูณสองโอเคจะได้อยู่อย่าคูณหนึ่งแล้วกันคูณหนึ่งนี่เกลือ ทะเล โอ้ยวายเย็ดเค เออมาละ เอาละคูณห้า อึ๊บโอ้โหไปได้ไม่ได้ไปไม่ได้ไปไม่ได้ครับ โอ้โหก็มีหลายช่องเลยผู้ชมนะ ทั้งกิเลนทั้งสาวถ้ำแตกกันเกลื่อนกลาดเลยเย็ดเค ช่วงนี้นะผู้ชมนะน้ำขึ้นให้รีบตักกันนะครับเย็ดเป็ด Sexybetflix นะผู้ชมสุดติ่ง สุดติ่ง เอาละเมื่อคืนเขาแตกกันบานผู้ชมมันก็ดูมาเหมือนกันนะไม่ใช่ไม่ดูนะผมไม่ใช่เล่นอย่างเดียวนะ <laughs> ก็ใช้วิธีการรับชมด้วยมึงมึงมึงก้าวไปจะเป็นมึงตายกู โหยขาดช่องสามช่องเดียวมึงบานเต็มแผงโหยผักสวนครัวผมไม่มาผู้ชม เย็ดเป็ด เออมึงไม่มาก็ free spin บวกเข้าไว้ กิเลน โห มึงจะหยุดเออมาละนี่ไงทั้งผักสวนครัวทั้งตัวเจพันสี่ เงียบสิบ ปัง โอ้ยโอ้ยโอ้ย สวยงามหมื่นสี่ตามท้องเรื่อง โอ้โห ยัดแค่ โอ้โหผู้ชม ถอดแว่นเลย ดอกนี้ต้องถอดแว่นผู้ชมอุ้ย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 เกือบสองหมื่นผู้ชมเรียบร้อยผมโอ้โหเฮ้ยนี่ขนาดซื้อสามพันนะไม่น่าลดเบ็ดเลย ตายตายตาย โอ้โหอีกห้า free spin คูณยี่สิบสามอะไรจะเกิดวันนี้ เฮ้ยอย่าวืด เฮ้ยโอ้โหแตกไปแล้วไม่แจกแล้ว เอ้ยอุ้ยขออีกดอกได้ไหมวะ โอ้ยชีวิต แจกเอ้ยวายอยู่โอเคสิบก็เอาปัง เจ เออเอแถวแรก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  โอเคพันสามผู้ชมแตกมาสองหมื่นหนึ่งโอเคใช้ได้อยู่นะผู้ชมนะเอาละครับกิเลนแจกสองดอกติดนะผู้ชมนะการเล่นมีได้มีเสียผู้ชมนะไม่แนะนำให้ทำตามนะครับแต่ถ้าถ้าตามก็ บังคับใครไม่ได้นะผู้ชมนะแล้วแต่คนนะผู้ชมนะแล้วแต่จิตใจครับ แล้วก็แต่แล้วแต่เวลาด้วยโอเคครับสำหรับ Sexybetflix คลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้เลยผู้ชมนะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าฝากช่องเหมือนเดิมผู้ชมนะ R Channel x สาม บินไปแล้วเหลือ R Channel แล้วก็จะเปลี่ยนเป็นภาษาไทยและไอ้ก๊วกสล็อตนะผู้ชมแล้วก็ไอ้ก๊วก วี หนึ่งนะผู้ชมนะสามช่องเลยโอเคครับนี่จบเพียงนี้ไว้เจอใหม่คลิปหน้าผู้ชมสวัสดีครับ